ยง
อันนี้คือของผมป่ะครับนี่
เตียงผู้ป่วยนะ นั่นน่ะสี่อันน่ะแม่นเบิดล่ะน่ะ
LG เอาเลยนะ
ครบห้าพอดี
โอ้สีเขียวนี่บ่ครับ สีเขียว
ครบห้า
เอาลงเลยบ่ครับ เอาไว้ข้างในนี่ก็เลย จอดรถไกลเลยจอดรถจอดไกล นะครับ
เฮ้ยเบาๆนะ
เสื้อครับ ใจสั่ง ฮะ โอ้เรือครับนี่ นี่ของพ่อใหญ่ซิกนี่ จ้ามาเลยครับเอกเอกเอก ครับป้า
อ๋ออันนี้ก็ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก้าอี้หัก
อย่าเป้าใจเย็น เป้าพัก กรอบกรอบ
มี พี่วัดมาพอดีเลย
เอาไปเอาเป็นโซ่คุยหรอครับ
โอ้ย
โอ้ยจักรยานผมเอาลงมาเลยพี่เอาลงมาเลยครับเดี๋ยวผมเอากลับเองก็ได้ครับจักรยานนั่นน่ะ
ฮะ
ผมเอาจักรยานผมเอากลับเองก็ได้ครับ
สร้างว่าแท้ ว่าสิรับผิดชอบได้ขนาด เอาลงนี่หมดแล้วคนส่งก็โอ้โหเลย
โอ้โห ป้าดแค่เดียวใส่มาจนพุงเลยเนาะ โอ้ยมันเป็นจักรยานตัวนี้
เอาลงเอาลงอีหลีบ่ได้นี่น่ะ จะให้อีหลีบ่ได้นี่น่ะ
สามล้อสามล้อไฟฟ้า
โอ้
แม่นบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็เตียงนะครับ คนป่วย
โอ้ ระวังระวังค่ะระวัง
เตียงคนป่วยที่เราจะไปมอบ
เอาออกก่อนละ
ที่เราจะไปมอบอยู่
จะบ้า
โรงพยาบาลนะครับ
ไป
ส่งเสริมสุขภาพ
ไงจะละมาผู้เดียว
ไปซอยให้น้องไม่เท่าน่ะ
ตำบล
รู้จักกับว่าไปเอา
โอ้เตียงมันหนักได้เตียงน่ะ
นะครับตำบล
นี่ในกล่องมัน
นะครับจำปาดง
ต้อง
กุดเรือคำ
แม่ที่ต้องจะรอรถอีกล่ะ
โอ้
เบิดเที่ยวเบิดแห้งเลยกว่าซ่องหล่อรถมาดิแก
เอาตะแคงไปนี่ก็ได้ครับ
แค่มาเลย
ตะแคงไปเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็ไปส่งล่ะ
โทษครับ เซ่ ส่งอาหาร
หารกันเด้อ หารกันเด้อ ส่งเด้อหารกันเด้อ
อย่างละร้อย สาม เอาบอกหารสามก็ไม่อีกสองเป็นหารหาตัวไปเลย
หารหาได้บาท
หารหาด้วยครับ
เครื่องอะไรนะ
หารหา
มาแล้วเหรอ บ้าน
ยังไม่ติดชื่อจะติดชื่อยังไม่
อ๋อติดชื่อ
ทำไม่ทันนะมันไม่ฟัง
เครื่องอะไรนะพี่ที่วัด
เครื่องวัดความดันครับ
วัดความดัน
กับ25 เครื่อง
25 เครื่อง
จริงๆมันได้27 เครื่องเดี๋ยวตามมาอีก
อ๋อตามมาอีก
แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปมอบ25 เครื่อง
โอเคพรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วัน
พรุ่งนี้วันจันทร์
ใส่สองมาหนึ่งเดียว
ไปมอบนะคะทุกคน เตียงผู้ป่วย5 เตียงของ
นี่แหละเป็นความภาคภูมิใจเนาะได้ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เอาเครื่องไรนี่มาดิ พ่อจะเครื่องอะไร
เดี๋ยวก่อนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้เร็ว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 ให้กำลังใจเร็ว
กินอุบลตัวหนึ่ง
เอียงเอียงเออนี่
ขอสามตัวได้ห้า
โอ้
รอบต่อไป
นี่หกเลยเอาไปแล้ว
ใครเป็นผู้โชคดีครับ FC
เอาไปแล้วนึง
ในเทศบ้านตัวหนึ่งบอก บอกนะ
ตัวอย่าง
ครบห้าตัว
ห้าแล้วครับ
ครบห้าตัว
ซอยเพิ่นเอาของคืนเลยครับ
ลงแล้วบ่
มือถ้าบังหนัก
อันนี้เพิ่นสิเอาไปส่งไอ้บ้านอินแดงนี่
ซอยซอยไปขนคืนแน่ ฮะคิดว่าเสียลงมือนี้เบิร์สเด้อ
บริษัทขนส่งใหม่เลยนี่ไม่เคยเจอ
ไอ้เป็นพี่ป้าบอก
จักรยานด้วย
จักรยานสามล้อ
พี่ป้าบอก
พอเห็นจักรยานสามล้อแล้วนึกถึงยายอุ่นเลยเนาะ
อ้าวนึกว่าของเราที่นี่
นั่นแหละ
แม่บอกว่าอีแม่สายเพิ่นสิเอาขึ้นไปก่อนเพิ่นบอก
เจ้าสีไส้บ่
เอาเราเสียอะไรขึ้นได้ป่ะท่านคือจักรยานสามล้อ
ที่นอนอะไรไว้ของไงอ่ะ
นึกว่าเป็นของใครที่คนใดคนหนึ่งที่นี่
คิดว่าลงนี่หมด
เอาไว้ปิดสี่เหลี่ยมเลยเขาจะปิดท้ายเลยตอน
ได้แล้วจักรยานที่ย่อส่วนได้
ตั้งค่ายล็อกไว้
ล็อกท้ายไว้
มองไปมันเต็มแล้ว
ไอ้บริษัทขนส่งเนี่ยเป็นกิจการใหม่ของป้ากับลุงใช่ไหมฮะ
ฮะใหญ่ไปนั้นเชียวส่องทะเบียนดีกว่า
ด้านข้างอ่ะเห็นด้านข้างหรือยัง
โอ้
ทะเบียนเขาเรียกว่าแปลเพื่อนมาทะเบียน
ทีพี
บริษัทอยู่ธัญบุรี
ทะเบียนรถเขาเรียกให้แปลหมดเลยไม่อยากจะส่องเลย
ทะเบียนรถเขาเรียกมาเลย
ช่างใหญ่จะน้อย
ทะเบียน
ทีจริงนะ
ฮะ
ทีพี
อ๋อที่พี่
เห็นบอที่พี่โลจิสติกกิจการของเจ้านั่นน่ะทีพีโลจิสติก
ไม่น่าเสือถึงถามแต่พ่อย่าบังอยู่กันตอนแรก
ฟอนต์เดียวกันเลย ทีพีโลจิสติก
เสือถึงบอกว่าเป็นของป้าหรือเปล่าไง
ไปจ่ายตังค์ด้วยครับ
ตัวมันเริ่มเลยครับ
จ่ายตังค์นะคะจ่ายตังค์
อันเจ้าแบงค์ข่อยเด้ข่อยยกลงซอยเจ้าสามอันเมื่อกี้นี่ฮะเจ้าแบงค์ข่อยครับ
สลักซื้อ
สาขาอยู่ที่สกล
โอ้ผมได้หัวคอละบาดนี้
เดี๋ยวจะลืมไปไหม
ได้แล้วบาดนี้แจ๋วเลย
เสีย
หัวเป็นผู้ได้หัวคอแล้วจะบอก
เจ้าของเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยแหละ
ผมบอกป้าหรอก
เสียปูของพี่หมอเนี่ยรู้จักดี
ตัวมันเริ่มไงป้าไม่เห็นเลยนะ
อ๋อ
ข้างยิ่งใหญ่ธุรกิจใหม่
นั่นแหละครับ
นี่ก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงผู้ป่วยนะครับ ที่เราจะไปมอบให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซื้อมาเพื่อให้พวกเราไปมอบให้แก่รพสตนะครับ
จดไว้จำไว้จำไว้
จำปาดงนะครับ
4 2 5 2 5
นะครับตำบลกุดละคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะเป็น
มอบไปสองเตียงนะคะก่อนนะคะมาอีกนี่คือแบบ
ก็
รพสต
มีหนึ่งเตียงเนาะก็ไปแล้วสามมาอีกห้าเป็นทั้งหมดแปดเตียงนะคะก็ขอบคุณแม่ทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกท่านเลยนะคะมีความสุขร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะอยู่กับลุงป้าแตนและยูทูบเบอร์นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับการ
คุณวาลีตัวหนึ่ง
เอา นึกออกแล้วนึกออกแล้วใช่ไหม
สาม
นึกออกทีละคนนะใครนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อนึกออกแล้วอ๋อนึกออกแล้วค่ะทุกคน
คุณวาลีเยอัมพรคุณกลิ่นอุบล
เลขสองเลขสอง
เลขสอง
เลขสอง
ที่ตอกที่ตอกที่ตอก
งวดนี้มาแน่ 248
อยู่ในนี้แหละ
ยังเหลืออีกสองค่ะทุกคนไปที
เลขสอง
คุณสมรไม่คุณสมรไม่เครื่อง
ละคืบค่ะ ก็
เดี๋ยว
รวมๆแล้วก็คือขอบคุณแม่ทุกท่านนะคะเดี๋ยวก็คงจะวันไปมอบจริงคงจะได้เอ่ยชื่อทุกคนทุกท่านหมดเลย
ครับ จะดูชื่อทุกคนนะครับ
นะคะทุกคนก็
เดี๋ยว
ขอนำมาโอน
เป็น โอ้นะคะทางคุณหมอแล้วก็ทางผู้นำหมู่บ้านนี้แบบขอบคุณมากๆเลยวันนี้มาร่วมงานบุญก็ได้กล่าวถึงตรงนี้ด้วย
เจอภรแซ่ตึงคุณกลิ่นอุบลวินิตผล คุณวลีโรเซนเราเออร์ คุณเส เดี๋ยว คุณ
เสียงพัดลมมันเข้าเครื่องค่อยหมดแล้ว
พล อากาศตรี
แต่หนาวหมด
พินิจคุณแม่อุไรเฉิดโฉมเตียงหนึ่งเตียง คุณ ใครเตียงในนอกทีนี้ เดี๋ยวนะครับยังนึกไม่ออกไม่หมด
ฮะ ไม่มาไปหมด
เขียนไว้ยังไม่ครบเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเหลืออีก1 นาที
เอากินได้ให้เวลาคิด 1 นาที
คุณสมรเดชวงศ์คุณอมพรแซ่ตึงหนึ่งเตียง คุณดินอุบลหนึ่งเตียง วาลีหนึ่งเตียง
30 วิ
เนี่ยวาลีในสามเตียงแล้วนะ
มึงได้สองบ่
สามรอบนะ
บับเบิ้ลที เครื่องวัด คุณแม่อุไร หนึ่งเตียง เอา
เออครบแล้วคุณแม่อุไรครบเลย
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ขาดคุณแม่อุไรแหละ
อ๋อครับ
ก็ครบแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยว
5 เตียง
อีก ครับ
ส่วนเครื่องนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นเครื่องอะไรนะ
เครื่องอันนั้นคุณสมร
ขออนุโมทนาบุญกับ
คุณสมร 10 ตัว
อ๋อ
เจี๊ยบพรอีก7 ตัว
ทั้งนี้
อ๋อ
โอ้ครบ
คุณ
ช่วยจาก FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ
แม่อุไรอ
อนุโมทีนาบุญ
ก 4ตัว
เป็น25 26 27
ทั้งหมดมัน27ตัวครับแต่ว่าของมาอยู่25ตอนนี้ครับ
27 ตัว 25 2ตัวกำลังตามมา
ครับ2ตัวอีกตามมาแต่ว่าคงจะมอบไม่ทันเดี๋ยวตามไปมอบทีหลัง
นี่ค่ะทุกคนก็
นะครับเพราะมัน เยอะตอนแรกก็กะว่า25ตัวก็เยอะแล้วสั่งมาล่วงหน้าแล้ว แต่พอสั่งมาอีกมันมาก็เลยบอกว่าหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนเลยเกินไปอีก 2ตัว
เอา ใช่แอดมินป้าก็บอกมีคนจ้างก็เบรกก่อนค่ะพอดีครบแล้วค่ะเชียร์ครบแล้ว
มันเยอะมันเยอะแล้ว
รออีกโรงพยาบาล
ก็สรุปแล้ววันนี้
รอโรงพยาบาลใหม่นะครับถ้ามีเขาขอความช่วยเหลือมา
ตอนเช้า คิดบุญนะคะทุกคนบ่ายมาก็ยังคิดบุญค่ะ
ครับ
อ๋อหลัง4 โมงเย็นก็ขอคิดบุญนะคะทุกคน
ขอหลัง4 โมงเย็นด้วยนะ
ขอบคุณของเรา ที่เราทำมา
สาธุครับสาธุครับ
โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแม่ๆทุกท่านนะคะที่ ช่วยนะคะ เพื่อแบ่งเบาความทุกข์ความลำบากของคนที่กำลังเจ็บกำลังป่วยนะคะทุกคนก็ให้ได้มีที่ เรียกว่า มีเตียงสำหรับคนไข้นะคะอันนี้คุณหมอเห็นว่าคุณหมอจะแบบว่าถ้าป่วยที่บ้าน
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
แล้ว ทีนี้ต้องการเตียงต้องการอะไรเนี่ยสามารถมายืมที่ รพ.สต.ได้นะคะยืมได้พอ